เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่หกสิบหก ข้อใดมีข้อใดมีคำศัพท์ที่มีความหมายไม่ตรงกับคำที่ขีดเส้นใต้ นอกเมืองมีสระที่กว้างใหญ่ ก็คือง่ายๆน้องต้องหาคำว่าเมืองในแต่ละตัวเลือกเนาะ แต่ว่าเมืองมันก็คงไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เช่นข้อที่หนึ่ง แรมร้อนนอนในพนาเวศ น้องน่าจะแปลได้หมดเลยแหละ ยกเว้นคำว่าพนาเวศ เพราะฉะนั้นน้องก็มาลุ้นว่าคำว่าพนาเวศเนี่ยแปลว่าเมืองหรือเปล่า ข้อที่สอง ดับเข็นให้เย็นทั้งบุรี ก็เป็นคำว่าบุรีเนาะ ข้อที่สาม ได้ดำรงนคเรศเขตขัน สี่ ออกจากพิชัยธานี ข้อที่ห้า เขาจะฉินยินร้ายทุกภารา คำว่าธานีกับบุรีเนี่ย พี่คิดว่าน้องรู้ว่ามันแปลว่าเมืองแน่นอน ภาราก็แปลว่าเมือง นคเรศอันนี้ก็แปลว่าเมืองเหมือนกัน แต่ที่ไม่ใช่คือพนาเวศ เพราะพนาเวศเนี่ยแปลว่าป่า ดังนั้นข้อนี้ข้อที่หนึ่งไม่มีคำที่ตรงกับคำว่าเมือง สรุปอันนี้เป็นการวัดเรื่องความรู้ด้านคำศัพท์ของน้องอะนะ น้องก็แค่ดูว่าคำไหนในแต่ละตัวเลือกที่มันน่าจะเป็นคำที่เขาต้องการให้น้องจะรู้อะ แล้วมันจะมีข้อที่น้องคิดว่าน้องตัดได้ แล้วก็ค่อยไป ถ้าไม่รู้ก็ลองเดาแต่ตัดช้อยก่อนแล้วค่อยเดานะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูความรู้ก่อนไปโรงเรียนพรุ่งนี้ ทำความเข้าใจก่อนอย่างเงี้ยไม่เก่งได้ไง จริงปะ